ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนจัดแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม ที่หลายคนคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ quick counter นะ อันนี้นะ เป็น quick counter ที่ผมจะมาแนะนำทุกคนนะ แล้วก็เป็นแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม ที่ทุกคนขอมาเยอะๆด้วย ผมก็จะมาทำให้ทุกคนดูวันนี้เลย สไตล์ quick counter ที่ผมเอาโค้ดมาก็คือโค้ดของลิเวอร์พูลนะ เป็นของเจเกนคล็อปนะ ก็ไปดูกันที่ตำแหน่งแรกก็ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นผู้รักษาประตูของเจเกนคล็อปเลย ก็คือ goalkeeper ก็คือปกติเลยนะ ต่อมาก็เป็นเซนเตอร์แบ็กบ้างเซนเตอร์แบ็กตัวหนึ่งให้เราเป็น The Destroyer นะ เพราะเราจะเอาไว้ชนนะ เอาไว้ต่ำแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นบิวอัพนะ คอยบิวอัพเกมในแดนหลังขึ้นไปในแดนหน้านะ ต่อมาก็เป็นแบ็กซ้ายนะ ก็คือเป็นสไตล์ full back finisher นะ full back finisher นี่ก็คือบุกแล้วมันจะเป็นแบบบุกในบุกเข้ากลางนิดนึงนะทุกคนนะ จะบุกเข้ากลางนิดนึงไม่ไม่ได้เติมซ้ายสักเท่าไหร่เหมือน Offensive Fullback นะ ก็จะเป็นอยู่ใต้ๆพวก Box to Box นี่แหละ ก็จะอยู่แถวๆกลางๆนะ เวลาเขาเติมนะ ก็แบ็คขวาก็เป็น Offensive Fullback เลย อันนี้ก็จะเป็นสายเติมที่ผมว่าเลยนะ เติมขึ้นไปเปิดไปอะไรแบบนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็คือนี่แหละก็คือความแตกต่างระหว่างแบ็กซ้ายแบ็กขวานะ ตัวหนึ่งจะเติมออกริมเส้นสุดๆ ตัวหนึ่งจะเติมเข้ากลางนิดนึงนะเขาจะบุกในแดนกลางนะ ต่อมามาที่กองกลางบ้างนะ ก็เป็น box to box ตัวหนึ่งนะ box to box ตัวหนึ่งก็คือจะเขาจะมีพลังเยอะนะเขาจะคอยเติมขึ้นนะ แล้วก็ลงมาช่วยในแดนรับด้วย แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะ เอาไว้ปักนะ ก็คือ Anchorman นะ สไตล์นี้ก็จะเป็นสไตล์แบบปักเลย ไม่ค่อยออกจากตำแหน่งสักเท่าไหร่นะก็ก็จะอยู่บริเวณที่เขาถนัดมากที่สุดนะ ก็คือในแดนกลางตัวรับนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ถ้าเรามีแบ็กซ้ายสไตล์นี้ สไตล์ full back finisher เนี่ยเราต้องเอา box to box มาไว้อยู่หน้าเขานะ เพราะว่า box to box มันจะเติมขึ้นเติมลงนะ แล้วเราก็เอาตัวนี้ไว้ข้างเดียวกัน เราห้ามเอา anchorman นะ มันจะไปอยู่ใกล้กันเกินไปนะ แล้วก็ anchorman ก็ไปอยู่ข้างเดียวกับ offensive fullback นะ เอาไว้รอง offensive fullback เวลาเขาเติมขึ้นนะ ก็ประมาณนี้นะครับ กลาง แล้วก็ต่อมาก็เป็นนี่เลย เอ เอ็ม เอฟ นะกองกลางตัวรุกนะ เราก็เอา Playmaker นะเข้าไปสร้างสรรค์เกมนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวสร้างสรรค์เกมอยู่แล้วนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนปีกขวาของเราก็คือสไตล์นี้เลยครับ เป็นสไตล์ Prolific Winger ก็เป็นปีกธรรมชาติเหมือนเดิมนะ ก็จะคอยเติมเปิดเติมตัดเข้าในอะไรแบบนี้ก็เป็นสไตล์ปกติของเขาเลย ต่อมาเป็นสไตล์ของปีกซ้ายดูนะว่าจะเป็นยังไงนะ ก็คือสไตล์นี้เลยนะ Roaming Flank นะก็คือสไตล์ที่คอยมารับบอลใน เอ เอ็ม เอฟ นะคอยเข้ามารับบอลพวก ซี เอ็ม เอฟ อะไรแบบนี้แล้วก็เข้าไปทำสกอร์เองนะจะไม่ติดปีกสักเท่าไหร่นะครับเขาจะคอยหุบเข้ามาข้างในมาขอบอลอะไรแบบนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ การจัดแผนแผนนี้นะ ส่วนกองหน้าก็เป็น goal poacher ปกติเลยของทุกคนที่เอาไปเล่นอยู่แล้วนะ ก็ถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับแผนอะไรแล้วก็สไตล์อะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ